อยู่กับ อยู่กับผมมิสเตอร์แหละ ก็เพิ่งไปดูหลานม่ามานะครับ ก็หลานม่าเป็นเรื่องที่ เอ่อ ของหนัง จี ดี เอช นะครับผม ก็หลานม่าเนี่ยก็เป็น นักนำแสดงโดยพี่บิวกิ้นนะครับผม แล้วก็ มี เอ่อ มันเป็นเรื่องของแบบครอบครัวคนจีนนะครับผม มี เอ่อ อ่า พี่บิวกิ้นเนี่ยรับบทเป็นพี่เป็นเอ็มนะครับผม ซึ่ง ดูไปดูมาแล้วก็ รู้สึกว่า มัน มันดูว่าแบบอบอุ่นดีนะครับผม ดูแล้วอบอุ่นดีนะครับ แล้วก็ เรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ ดูแล้วอบอุ่นดีนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมแบบ จะร้องแบบ เรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมดูแล้วร้องไห้ได้เลยนะ มีแบบน้ำตาซึมๆ น้ำตาไหลนิดนึง แล้วก็ ผมว่ามัน มันเป็นจะรีวิวยังไงดีอ่ะ มันกลัวสปอย แต่ว่า มันคือแบบความรักอะครับ มันมีแต่ความ ความรักของ เอ่อ ลูก มันจะมีลูกสามคนเป็นลูกชายสองคน ลูกผู้หญิงหนึ่งคนอย่างเงี้ย มันมีความรักของ ของพวกเขา ที่มีต่อแม่เขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วมีความรักของ หลานที่มีต่ออาม่า ซึ่งว่า ซึ่งอาม่านี่ก็แบบ โห ดูแบบร้ายๆดุๆเนาะ แต่จริงๆผมว่าเขาเป็นคน เหงาอะ เป็นคนแบบอยากให้ อยากให้ หลานมาอยู่ด้วย อยากให้ลูกมาอยู่ด้วยอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ผมเล่าถึงตัวท้ายเรื่องแล้วกัน ท้ายเรื่องก็แบบ อาม่าเป็นมะเร็งนะครับ แล้วก็แบบ ผมแบบ ตอนจบเนี่ยแบบ อาม่าเสียไปอันนี้คือ ผมชอบประโยคนึงของอาม่าของ ของเรื่องนี้มากคือ มันเหมือนมันจะมีอยู่ตรงที่ฉากหนึ่งที่แบบ เอ็มถามว่าแบบ ใครแบบ แบบอาม่ารักใครที่สุดอะไรเงี้ย แล้วก็ตอนจบตอนสุดท้ายที่เอ็มก็บอกว่าแบบ ว่าแบบอาม่าแบบ เอ็มรักอาม่าเป็นที่หนึ่งเลยอะไรเงี้ยผมก็แบบโอ้ซึ้งมากเลยอะแบบฉากนี้ที่แบบ ทำให้น้ำตาไหลเลยอะ แบบน้ำตาซึมได้เลยอะ ดนตรีดนตรีในเรื่องนี้ บิวแบบโหดีมาก แล้วก็เอ็มนี่ก็แบบมันจะมี อาม่าเนี่ยอาม่าให้ของขวัญนี้กับเอ็มก็คือ เป็นเหมือนว่าน่าจะเขาแบบฝากธนาคารให้ ให้เอ็มตั้งแต่เด็กๆแต่เอ็มเด็กๆเลยแล้วก็ จน จนเหมือนตอนเด็กๆเอ็มก็บอกว่าแบบ เอ็มอยาก อยากซื้อบ้านอย่างเงี้ย จนโตเอ็มก็ซื้อบ้านให้แต่ก็เป็นเหมือนว่าฮวงฮวงจุ้ย ให้กับอาม่าอย่างเงี้ยครับ หลังจากนั้นก็แบบจบ ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องนึงที่ อบอุ่นดีนะอบอุ่นดีนะเห็นความรัก เห็นความรักของอาม่าเห็นความรักของอะไร ความรักของของครอบครัวนี้แหละครับ แล้วก็ ตอนแรกๆอ่ะผมก็แบบเฮ้ย เอ็มเขาแบบหวังพืชหวังผลแต่ก็ดูไปมาก็ไม่ได้หวังพืชหวังผลนะขนาดนั้นนะ แล้วก็รู้สึกว่า มันดูไปดูมาแล้วก็แบบ ดูไปดูมา ดูไปดูมาแล้วก็แบบเฮ้ยเขาก็แบบรักอาม่าเขาอะไรเงี้ยก็ดูแลอาม่าอย่างดีเลยแต่ตอนตอนที่ มันจะมีตอนนึงที่แบบ อยู่ดี มันจะมีฉากหนึ่งที่อาม่าอยู่ดีก็แบบหลังจากที่แบบ หลังจากที่แบบ หลังจากที่แบบลุก ลุก หลังจากที่แบบ เอ่อลุกจากเตียงอะไรเงี้ยอยู่ดีก็แบบนอนเตียงป่วยเลยอย่างเงี้ยครับ ผมแบบตรงตรงนี้มันก็แบบมันแบบมันดูแบบไวไปนิดนึงแต่ก็ แต่ก็แบบฉากจบก็ก็อย่างที่บอกว่าก็ดีมากๆเลยครับ ก็ประมาณนี้ครับมีมีมีดูสัญญาวรรณกรนะครับพี่ดูแล้วก็มีเผือกปตทเล่น นะครับมีอะไรอ่ะคนที่เล่นเป็นกอยานในเรื่องซีรีส์เอ่อ เอฟ โฟร์ ครับก็เล่นในเรื่องนี้ด้วย รวมๆผมให้ แปดเลยนะ ให้แปดเต็มสิบเลยนะ อยากดูอีกอะรู้สึกว่าแบบเฮ้ย ผมชอบ จี ดี เอส มาก เป็นเรื่องที่เป็นค่ายหนังที่ ดีมาก ดีแบบมากๆ มีโอกาสผมผมชอบหลายเรื่องมากๆ เธอกับฉันกับฉันเนี่ยก็ดู หรือเพื่อนไม่สนิทนี่ก็ดู เพื่อนไม่สนิทนี่ก็ทำให้เรารู้สึก รู้สึกอะไรหลายๆอย่างรู้สึกแบบเศร้ารู้สึกอะไรอย่างเงี้ย พอผม ผมดูหนังแล้วรู้สึกว่า มันจะมีอย่างเช่นอาม่ามันจะมี บางซีนที่มันตลก แล้วก็มีบางซีนที่มันตลกแล้วก็มามาเศร้า มันก็เหมือนเพื่อนไม่สนิท มันตลกแล้วก็มามาซีเรียสมาเศร้าอะไรอย่างเงี้ย เธอกับฉันก็เหมือนกัน มันจะมีความแบบ ดูแบบสนุกอะแต่หลังๆมันก็แบบมีความเศร้ามีอะไรอย่างเงี้ย
ตาไปไหนอะยาย
ซึ่งก็
ตาไปไหน เอามาเอาตังมาเลย
ซึ่งก็ชอบมากๆนะครับ ก็อยากจะติด
บอกไม่ต้องเอาเกียงยายก็ไม่มีฟัน
ก็อยากจะติดตาม ก็
ยายไม่มีฟัน
ก็อยากจะติดตามเรื่องของหนังหนังต่อไป เอ้ยหนังหนัง ก็อยากจะติดตาม หนังของ จี
ไม่ค่อยออกเนอะหนูไม่ต้องให้เกียม
ก็อยากจะติดตามหนังของ จี ดี เอส ต่อไปนะครับอยากจะติดตาม ในปีนี้อีกว่า
ตามใจไหมไม่ต้อง ไม่ต้องห่อ ตามใจนะลูกนะไม่ต้องห่อกระดาษ
ว่าค่า
ที่ลูกจะได้ดี
ว่าค่าย จี ดี เอส จะ อะไรเอาเอาหนังอะไรมาให้พวกเราได้ดูอีกนะครับ ก็ ว่าจะไปดูหลายๆเรื่อง ช่วงนี้ผมแบบ เก็บหลายเรื่องของเก็บดูหลายเรื่องของ จี ดี เอส มากๆนะครับ ที่ที่ได้ที่ที่ได้ฉายออกมาอย่างเงี้ยก็ดูหลายเรื่องมาก คือชอบมากๆมีความแบบมันมีความแบบ happy ครับรู้สึกชอบมุมรวม
ตัดตัดให้ยิ่งดีเลยยายยายเคี้ยวไม่ค่อยออก
มันมีความเป็น
เออตัดให้ยายยายเคี้ยวไม่ออกลูก ไม่ต้องเรียกฉันนะเดี๋ยวดูหม้อข้าวต้มดีกว่า
เฮ้ยอยากปิดว่ะเฮ้ยยังไงดีวะ มันมีความ อบอุ่นอบอุ่นมีความแบบมีความสุขมันมีความหนังแบบ happy happy มากๆเลยนะครับ ก็ผมก็ไปแล้วครับผมอิสระครับผมลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย อย่าลืมไปดูอ่านอ่านอาม่าหลานม่าเลยนะครับบาย